สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับคุณครูเต๋าและคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็เรียนหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะเด็กๆ เรื่องการปลูกข้าวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเด็กๆ เราไปดูนิทาน ที่มีชื่อว่าเรามาปลูกข้าวกันเถอะค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ของตาจะใช้การทำนาปักดำเป็นหลักเพราะประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวและที่สำคัญสามารถใช้เครื่องจักรมาทุ่นแรงทำให้สะดวกรวดเร็วกว่าวิธีอื่นอีกด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
การทำนาปักดำฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะ ดูง่ายดี น่าจะเหมาะกับข้าวหอม
ฮ่าฮ่าฮ่าดีเลยข้าวหอม งั้นตาอธิบายขั้นตอนการทำนาปักดำต่อเลยนะตั้งใจฟังให้ดีล่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมดินให้พร้อม นำรถไถไถกลบตอซังเพื่อปรับสภาพดิน หลังจากนั้นต้องเพิ่มสารอาหารและไนโตรเจนให้ดินอาจใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้แต่ตาใช้เมล็ดปอเทืองเพราะง่ายต่อการปลูกและไถกลบนำเมล็ดปอเทืองมาหว่านให้ทั่วแปลงนา ระยะเวลาในการโต สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เมื่อปอเทืองโตแล้วให้ไถกลบอีกครั้ง สูบน้ำเข้านาและไถนาให้เป็นดินเลนเพื่อเตรียมพร้อมดินสำหรับการปลูก ขั้นตอนที่สองเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือศูนย์ข้าวชุมชน เตรียมกระบะเพาะพันธุ์ข้าวบรรจุแกลบดำในกระบะใส่เมล็ดข้าวลงในกระบะที่เตรียมไว้ เพาะจนต้นกล้าอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเพื่อนำไปปลูก ขั้นตอนที่สามการปลูกข้าว บรรจุต้นกล้าใส่เครื่องปักดำ ขับรถปักดำไปปลูกข้าวตามเลนที่แบ่งไว้ ปลูกให้ห่างกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่การดูแลข้าว ข้าวในแต่ละระยะก็ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไป ในระยะที่ต้นกล้าอายุ หนึ่งถึงยี่สิบ วัน ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเพื่อบำรุงต้นกล้าให้เจริญเติบโตเต็มที่ ในระยะแตกกอ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า วัน ใส่ปุ๋ยครั้งที่สองเพื่อเติมธาตุอาหารในดิน เพื่อให้ต้นข้าวแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับแมลง และอย่าลืมตรวจดูระดับน้ำในนาให้มีระดับน้ำที่ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ระยะตั้งท้อง ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน ต้องบำรุงข้าวด้วยการใส่ปุ๋ยครั้งที่สามเพื่อให้ต้นข้าวมีแร่ธาตุเพียงพอที่จะสร้างรวงข้าว และอย่าลืมตรวจดูระดับน้ำในนาให้มีระดับที่ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ในระยะข้าวสุกแก่หรือระยะพลับพลึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นระยะที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ จะต้องระบายน้ำออกจากนา ซึ่งสมัยนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ต้องเกี่ยวเองเหมือนสมัยก่อน ตาก็ทำเองได้อย่างสบายสบายเลยล่ะ ฮะ
ดูนิทานจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหม ค่ะ สนุกนะคะ เรามาทบทวนขั้นตอนการปลูกข้าวกันค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ การเตรียมดินหรือการไถนาค่ะ เพื่อปรับสภาพดินให้พร้อมนำต้นกล้ามาลงค่ะ เมื่อก่อนเราใช้วัวหรือกระบือไถนานะคะ แต่ปัจจุบันเราใช้รถไถนาค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่สอง การดำนาค่ะ หรือการเตรียมเมล็ดพันธุ์ คือการปักต้นกล้าที่เตรียมไว้ แต่ก่อนที่จะมีต้นกล้านะคะ ชาวนาก็ต้องเพาะต้นกล้าจากเม็ดข้าวก่อนค่ะ ใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่สามนะคะ ในระหว่างที่ชาวนาคอยดูแลใส่ปุ๋ย จะไม่ให้วัชพืชหรือสัตว์ต่างๆมากวนต้นกล้าได้ค่ะ ปุ๋ยก็จะมีสองชนิดนะคะ คือปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมีค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การเก็บเกี่ยวค่ะ ชาวนาก็จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าว เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็จะต้องเอาข้าวไปนวดค่ะ กระเทาะเอาข้าวเปลือกออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นเม็ดข้าวสีเหลืองทองค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ค่ะ ก็คือข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าวค่ะ อีกครั้งนะคะ ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าวค่ะ R R I I Z Z E E Rice ข้าวค่ะ อีกครั้งนะคะ Rice ข้าวค่ะ ชอ อาวอ ชาว นอ อา นา ชาวนา อีกครั้งนะคะ ชาวนา เก่งมากค่ะเด็กๆ F F A A R R M M E E R R Farmer ชาวนาค่ะ อีกครั้งนะคะ Farmer ชาวนา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ ให้เด็กๆ ระบายสีรูปภาพการปลูกข้าวให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีสีไม้ค่ะ แล้วก็ใบงาน เด็กๆก็รู้คำสั่งไปแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มระบายกันเลยค่ะเด็กๆ
และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูเต๋าทำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูเต๋าและคุณครูแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย